สวัสดีครับ พบกับร้านธนเดชประดับยนต์นะครับ วันนี้จะติดตั้งยางขอบประตู ฝาท้ายของยาริสนะครับ สินค้าตัวนี้เรามีจำหน่ายที่ร้านนะครับ มียางขอบประตูแล้วก็ยางฝาท้ายนะครับ เป็นยางชนิดที่มีนวมหนากว่าของเดิมนะครับ คุณสมบัติก็คือป้องกันเสียงนะครับ ลดเสียงภายนอกจาก ภายนอกเข้าห้องโดยสารนะครับ แล้วก็กันน้ำ วันนี้ก็จะเปลี่ยนยางขอบประตูหลังนะครับของยาริสนะครับ ยางเดิมมันเสื่อมนะครับ แล้วก็คันนี้มีปัญหาน้ำรั่วเข้าห้องโดยสารด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ ลูกค้าก็เลย มาลองเปลี่ยน ยางฝาท้ายดูนะครับ ยางฝาท้ายเราขายอยู่ที่ราคา 800 บาทนะครับ ถ้ามาที่ร้านก็ มาติดตั้ง ได้เลยนะครับ ผมติดตั้งให้ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะสั่งไปติดตั้งเอง เราก็ส่งให้นะครับ เก็บเงินปลายทาง เราส่งขายทั่วประเทศนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ก็ติดตั้งแทนของเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ จะต้องต่อนะครับ เราก็จะใช้กาวร้อนนะครับ ต่อ ก็โดยวิธีการ ตัดหน้ายางให้เรียบๆนะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดแล้วก็ต่อ แล้วก็ติดตั้งได้นะครับ อายุการใช้งานของยางนะครับ ก็คุณภาพก็จะอยู่ เอาแบบดีๆเลยก็ประมาณ 3 ปีนะครับ หลังจากนั้นก็ยางก็จะเริ่มเสื่อมไปตามสภาพนะครับ แต่ก็ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็เหมือนกับยางเดิมที่ติดมากับรถ ก็ใช้งานได้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพอาจจะลดลงนะครับ ส่วนยางขอบประตูนะครับ ยางขอบประตูก็สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนแทนของเดิมได้เลยนะครับ ยางขอบประตู แล้วก็ยางฝาท้ายมันจะใส่ร่วมกันนะครับ ใส่ร่วมกันทุกรุ่น ยางขอบประตู จะมีอยู่2ส่วนนะครับ ก็คือ ส่วนที่เราเปลี่ยนจะเป็นส่วนที่ติดอยู่กับตัวบอดี้รถนะครับ และก็อีกยางตัวหนึ่งก็ติดอยู่ที่บานประตูนะครับ ตัวนั้นเราจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ายางตัวนั้น จะเป็นยางเฉพาะรุ่นนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจนะครับ หรือว่ายางประตูรถเสื่อมก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผม สวัสดีครับ